มีหมัดนะครับเป็นอาวุธเด็ดนี่นะครับเบียดเอาโอ้โหแทงซ้ายเข้าไปเม็ดนี้แรงเหมือนกันนี่เจาะยางมาผมก็เจาะยางไปเอา
เอา เอาเอา เดินเข้ามานี่สวมบทโหดเล่นหนักๆเล่นแรงๆศอกซ้ายเข้ามาเกี่ยวได้สับศอกขวาฟันศอกขวาทั้งสับทั้งฟันทั้งงัดโอ้โหมาชุดใหญ่แต่ว่าดูครับไม่ยอม
แล้วครับก็เบียดกันเข้าไปนะครับเบียดกันเข้าไปครับตอนนี้เลือกออกครับมีหมัดหน้ามีแย่เอาแต่ก็ยังประมาทไม่ได้โกนาเต้นี่มีฮึดตลอด
โอ้โหศอก โอ้โห เลือด
ยาวๆแล้วก็มีหมัดมีศอกเริ่มจะเดินบ้างแล้วหรือเปล่านะครับโอ้โห
โอ้โห
จังหวะแรกกันแบบนี้แหละครับใครโดนพลาดเข้าไปในจุดโฟกัสนี่ก็หล่นได้ครับ
แทงเข่าซ้ายด้วยพยายามศอกคืนครับ
โอ้โหมาร์คส่งสัญญาณแล้วครับว่าไม่อยากฟังเสียงระฆังยกต่อไปครับ ดูครับเดินลุยใส่ชุดใหญ่จะปิดเกมให้ได้ถ้าหลุดถ้าหลวมถ้ามาแบบแม่ไม่ระวังตัวที่โดนยุบหล่นได้เหมือนกันเอา
เอายังมีฮึดตลอด
มา เออ
ดูนะครับเอามาร์คมาร์คอย่ายุบอย่าย่นนะมาร์ค
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้ยหมัดนี้กระแทกเข้าไปต้องถอยล่นไหมครับหมัดขวาหมัดขวาตรงๆทิ่มๆเข้าไป
โอ้โห เอาเอาช็อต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 โอ้โห
ชุดใหญ่ๆนะครับโอ้โหไม่ไหวแล้วครับกรรมการต้องนับก่อนครับ
มันหายใจไม่ทันด้วยนะ จบเกมเลยครับ
ยุติการชกเลยครับ ดูนะครับจังหวะเบียดเข้าไปต่อยหมัดนี่แม่นยาวนะครับแล้วก็ต่อยหมัดแม่นด้วย แล้วก็โอ้โหไม่ไหวแล้วครับโดนไปเยอะสะสมด้วยแล้วครับโกนาเต้ก็ถือว่าพยายามสู้อย่างสุดชีวิตเหมือนกัน นี่แหละครับทิ่มเข้าไปยาวๆก่อนโอ้โหโดนเข้าไปหลายหมัดแล้วครับ แล้วก็หล่น ปัง ฉายนี่ฉายเป็น